สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมครับกับช่อง The Jack Soccer ครับวันนี้ฮะก็มีฟุตบอลลงทำการแข่งขันกันมากมายนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะผมกลับไปฟังบทวิเคราะห์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการแอดไลน์นะครับผมมาคุยเพื่อรับข่าวสารข้อมูลหรือข้อมูลเชิงลึกบทวิเคราะห์แบบ Exclusive เพิ่มเติมเนี่ยแอดไลน์มาที่บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ID ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับและใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับแอดไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับโอเคครับและแน่นอนครับเดือนเมษายนครับก็มีกิจกรรมดีๆนะครับที่มาให้เพื่อนๆ FC ครับผมได้ร่วมเล่นและร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะครับของรางวัลจะเป็นยังไงและกติกาเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
เดอะแจกซอคเกอร์แม่นจริง แจกจริง ของจริง วิเคราะห์แม่นยำ กับข้อมูลเชิงลึกและทัศนะเด็ดๆในแต่ละคู่
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่3นะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับโอเคครับวันนี้วันที่11เมษายนนะครับเรามาเริ่มนะครับผมบทวิเคราะห์3ตัว3คู่ทีเด็ดเหมือนเดิมครับผมที่เราหยิบยกมานะฮะโวล์ฟสบวร์กเจอกับไลป์ซิกครับบาเลนเซียเจอกับเซบีย่าครับและคู่สุดท้ายครับคู่ไฮไลท์ของงานครับอูดิเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AC มิลานครับก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน The Jack Soccer ด้วยนะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันดีกว่าครับโวล์ฟสบวร์กเจอกับทางด้านของไลป์ซิกครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 01:30 น.นะครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดเจ้าบ้านโวล์ฟสบวร์กครับแข่งไปแล้ว28นัดชนะ10เสมอ8แพ้10ยิงได้49เสีย42มี38คะแนนอยู่อันดับที่12ส่วนไลป์ซิกฮะแข่งไปแล้ว28นัดเท่ากันครับชนะ12เสมอ9แพ้7ยิงได้44เสีย 35 มี 45 คะแนนอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนนะฮะคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด 15 ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นโวล์ฟสบวกชนะไป 4 ครั้งเสมอกัน 4 ครั้งและไลป์ซิกนะฮะชนะไป 7 ครั้งนะฮะและล่าสุดครับก็เป็นไลป์ซิกที่ทำได้ดีกว่าครับชนะไป 1-0 นะครับผมในฟุตบอลถ้วยเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับเรามาเช็คฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนดีกว่าฮะเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านก่อนเลยโวล์ฟสบวกฮะเพิ่งแพ้ทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินมา 1-0 แพ้ทางด้านของไฮเดฮิมครับผมมา 0-1 แล้วก็แพ้ทางด้านของเอาส์บวกมา 1-0 เสมอกับซัมพาวลีมา 1-1 แล้วก็ชนะทางด้านของไวเดอร์เบเมนนะครับผมมา 1-2 5 นัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่เกมเดียวแพ้ไปถึง 3 เสมอ1ฮะส่วนทางด้านของไลป์ซิกนะฮะ5นัดล่าสุดนะครับชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป 3-1 แพ้ทางด้านของอาสตุตขาดไป 3-1 แล้วก็แพ้ทางด้านของเมอร์เชนกัตบักไป 1-0 ชนะดอร์ทมุนด์มา 2-0 แล้วก็เสมอกันทางด้านของไฟบวกมา 0-0 5 นัดหลังสุดครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับเรามาดูภาพรวมของทั้ง 2 ทีมก่อนเลยครับเริ่มจากเจ้าบ้านโบกบวกก่อนเลยนะครับผมก็เจ้าบ้านโบกบวกครับมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ว่าแกนหลักครับตัวรุกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอามูร่านะครับผมทำแล้ว 10 ประตู 2 แอสซิสต์ครับก็ทางด้านของโจนัสวินนะครับผมแล้วก็ยังมีทางด้านของไทโอโกโทมัสนะครับผมทำแล้ว 6 ประตูครับผมแพทริกวินมอร์ครับก็จะลงมา11เพื่อนตัวจริงเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านของไลซิกครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับแต่แกนหลักก็ยังคงลงประจำการเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเก่งดาวซัลโวประจำทีมครับเบนจามินเชสโก้ครับทำแล้ว 11 ประตู 1 แอสซิสต์ครับอีกคนนึงครับมองข้ามไปไม่ได้เลยนะคือทางด้านของซาบี้ซีมอนครับนี่ก็เป็น playmaker ชาวฮอลแลนด์นะครับผมยังมีทางด้านของรออีสโอเพนด้าครับผมทำแล้ว 8 ประตูครับผมยังมีทางด้านของออบันวินนะครับผมก็จะลงมา11ผู้เล่นตัวจริงเหมือนเดิมครับดูจากหน้าเสือนะฮะและซิกดูดีกว่าทั้งฟอร์มการเล่นและอันดับตารางคะแนนครับถึงแม้จะเป็นทีมเยือนผมคิดว่าฮะนัดนี้ก็คงจะเอาตัวรอดได้อย่างไม่ยากเย็นหนักฮะผมให้ทางด้านของไรซิกครับบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 นั่นเองนะครับเราไปต่อกันที่คู่ที่ 2 กันต่อดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบาเลนเซียเจอกับเซบีย่าคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงของบ้านเราโดยอันดับตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนเลยครับบาเลนเซียแข่งมา30 นัดชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ 12 ยิงได้ 34 เสีย 47 มี 34 คะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่ 15 ของตารางส่วนเซบีย่าครับแข่งไปแล้ว30 นัดเท่ากันครับชนะ 9 เสมอ 9 แพ้ 12 ยิงได้ 34 เสีย 41 มี 36 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนนะครับส่วน Head to Head เคยเจอกันมาทั้งหมด 15 ครั้งหลังสุดเนี่ยบาเลนเซียชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอกัน 6 ครั้งและเซบีย่าชนะไป 6 ครั้งนะครับล่าสุดครับเสมอกันมา 1-1 นั่นเองนะครับลองไปดูนะฮะ5นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนดีกว่าครับบาเลนเซียครับเซอร์ไพรส์ครับบุกมาชนะเรอัลมาดริดถึงถิ่นครับผม1-2 นัดล่าสุดครับแล้วก็ชนะมายองกามา 1-0 เสมอคิโรนามา 1-1 ชนะบายาโดลิดมา 2-1 แล้วก็เสมอกันทางด้านของโอซาซูน่ามา 3-3 5 นัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยชนะไปถึง 3 เสมอ 2 ครับส่วนทางด้านของเซบีย่าครับนัดล่าสุดครับเพิ่งจะแพ้แอตเลติโกมาดริดมานะครับผม 1-2 ครับแล้วก็แพ้ทางด้านของเรอัลเบติสมา 2-1 แล้วก็แพ้ทางด้านของบิลเบามา 0-1 ชนะทางด้านของเรอัลโซซิดัดมา 1-0 เสมอกับราโยมา 1-1 5 นัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่เกมเดียวแพ้ไปถึง 3 แล้วก็เสมอ 1 นะครับเรามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนดีกว่าไหมครับเริ่มจากทางด้านของบาเลนเซียก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านบาเลนเซียครับมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวครับนั่นก็คือทางด้านของทริเอรี่โคเรียนะครับผมนอกนั้นเสือเพื่อนตัวจริงครับไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเก่งอย่างอูมาซาดิสฮูโกดูโรแล้วก็ทางด้านของโนเกโรครับผมแล้วก็ลูอิสริโอจานะครับผมก็ลงเป็นเพื่อนตัวจริงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างเซบีย่าครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนแม้แต่คนเดียวครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่งอย่างทางด้านโดดี้ลูเกบากิโยครับแล้วก็ทางด้านของซังเซสบันเดลนะครับผมเอจูเก้ครับลูเบนวากัสครับก็ลง11เล่นตัวจริงเหมือนเดิมนัดนี้ฮะผมชอบทางด้านของบาเลนเซียมากๆเลยครับแล้วก็เป็นทีมเจ้าบ้านด้วยนะฮะเซบีย่านัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเอาซะเลยสถิติเมื่อเป็นเจ้าบ้าน5นัดหลังสุดของบาเลนเซียเนี่ยชนะไปถึง 3 แพ้ 2 นะฮะส่วนทางด้านของเซบีย่าครับเมื่อเป็นทีมเยือนเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ก็ฟอร์มไม่เร็วพอๆครับแต่ว่าฟอร์มโดยรวมแล้วบาเลนเซียตอนนี้ต้องบอกว่าดูดีกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะนัดนี้ฮะผมชอบทางด้านเจ้าบ้านมากกว่าฮะผมให้ทางด้านเจ้าบ้านฮะจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ชิ้นเฉือนครับ1-0นั่นเองนะครับเราไปต่อที่คู่สุดท้ายดีกว่าครับเป็นการพบกันนะครับของอูดิเนเซ่พบกับทางด้านของ AC มิลานนะครับผมคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 นของบ้านเรานะครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดครับอูดิเนเซ่ครับแข่งไปแล้ว31 นัดชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 13 ยิงได้36 เสีย 42 มี 40 คะแนนอยู่อันดับที่ 11 ส่วนทางด้านของผู้มาเยือน AC มิลานครับแข่งไปแล้ว31 นัดชนะ 13 เสมอ 9 แพ้ 9 ยิงได้ 47 เสีย 37 มี 48 คะแนนอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด 15 ครั้งหลังสุดเนี่ยอูดิเนเซ่ครับชนะไปได้เพียงแค่ 3 ครั้งเสมอ 5 ครั้งและ 7 ครั้งเป็น AC มิลานที่ชนะไปครับผมและล่าสุดครับก็เป็น AC มิลานที่ทำได้ดีกว่าชนะไป1-0เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวม 5 นัดหลังสุดครับไปดูเจ้าบ้านอูดิเนเซ่ก่อนเลยครับเพิ่งจะแพ้เจนัวมา 1-0 แพ้อินเตอร์มิลานมา 2-1 แพ้เวโรนามา 0-1 แล้วก็เสมอกับลาซิโอมา 1-1 ชนะปาม่ามา 1-0 5 นัดหลังสุดครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ส่วนเอซีมิลานครับ5นัดหลังสุดครับเสมอกับฟิออร์มา 2-2 เสมอกับอินเตอร์มิลานมา 1-1 แพ้นาโปลีมา 2-1 แล้วก็ชนะทางด้านของโคโมมา 2-1 แล้วก็ชนะทางด้านของเลเช่มา 3-2 5 นัดหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับเราไปดูสภาพทีมโดยรวมของทั้ง 2 ทีมก่อนดีกว่าเริ่มจากอูดิเนเซ่ก่อนเลยครับเจ้าบ้านนะฮะอูดิเนเซ่ครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะพอสมควรครับมีทั้งดาวรุ่งแล้วก็ตัวหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะนัดนี้เนี่ยต้องหมุนเวียนนักเตะเล็กน้อยครับก็ยังคงเหมือนเดิมครับกองหน้าตัวเก่งนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของลูก้าเนี่ยก็ยังคงลงได้เหมือนเดิมครับส่วนทางด้านของฟอเรนทูวินครับผมยังบาดเจ็บอยู่นะผมส่งผลกับทีมแน่นอนครับนัดนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโรบิกนะผมก็จะลงเป็น11ตัวจริงเหมือนเดิมนะครับส่วนทางด้านของเอซีมิลาน ครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยครับส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าเดิมครับอย่างเช่นพวกรูเบนลอฟตาชีครับแล้วก็คาราเบรียสนะครับผมแล้วก็ทางด้านของอีเมอร์สันครับนอกนั้นครับโพลิสิตนะครับผมมิยานิตไรเดอร์ครับผมแล้วก็ราฟาเอลเลอานะครับผมแล้วก็รวมทั้งทางด้านของทีโอเฮอร์เดสก็จะลงเป็น11ผู้เล่นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับนัดนี้ฮะผมก็ชอบทางด้านทีมเยือนมากกว่าฮะเอซีมิลานนะอาจจะฟอร์มการเล่นพอๆกันครับแต่ผมคิดว่าฮะความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะเนี่ยน่าจะทำให้มิลานเนี่ยเอาตัวรอดในนัดนี้ได้นะผมและผมคิดว่าฮะสกอร์ที่คาดว่าจะชนะนะผมก็จะเป็นแบบเฉือนๆเหมือนกันฮะเรียกว่าชนะเพียงแค่0-1นั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้คือฟุตบอลประจำวันที่ 11 เมษายน 2568 นะครับผมชอบก็จัดขัดก็ส่วนได้เราไม่ว่ากันนะครับผมแล้ววันนี้ฮะเราลองมาทบทวนอีกรอบนึงดีไหมฮะวันนี้ที่ให้ไปฮะผมให้วบบวกฮะแพ้ไลป์ซิกไป 2-0 แล้วก็ผมให้ทางด้านของวาเลนเซียจะเปิดบ้านชนะเซบีย่ามา 1-0 แล้วก็ทางด้านของอูดิเนเซ่ครับจะแพ้ให้กับทางด้านเอซีมิลานไป1-0ครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะ add ไลน์ ID ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับ
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
อูดิเนเซ่พบกับทางด้านของ AC มิลานนะครับผม
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ